กินข้าวแซ่บ
กินข้าวน้ำ
เอ้า
เดี๋ยวตาเด้อว่าสั่งตัว
เว้าเป็นบ่
ๆลำไยปิดเป็นหน่วย
เอาถือดิ นะ เออ
อาจารย์นี่ใส่ข้าวให้น้องด้วย
ฮะ มันตาตกใส่ยังไง
อืม มันก็จำมาอยู่
ปลาแดกนัวปะ ปลาแดกเป็นเต้า อืม
แม่การว่าแซ่บ
ปลาแดกแซ่บอี
แม่การว่าเหลือตัวเทิงหนึ่งสิหมกกินมันขึ้นกินเทิง
ถ้าหนึ่งใส่ผักนี่แซ่บ
มันย่าจำตำแจวใส่บ่ให้บ่
อืม ของกูบ่ล้างหรือกูว่ามันล้างมันสิ
ไม่กินข้าวด้วยเหรอ
เอามาพริกใส่ปลุกเลย
อืมข้าวเหนียวใหม่ลูก
เอาจะเอาอันผงชูรสใส่ก็โอ้ยสิค่ะ
พักนี่บ่เอามันบ่ดอนพักเหนียวบ่นี่
เปียกได้เลยนะ มึงเอาออกผักกาดทิ้งฮะ เอา
นี่ก็มามานั่งข้างข้างร้าน
เอาเข่าแบบนี้
เออก็อยู่อ่านี่เดี๋ยวตานี่เขา
อะไรเป็น
เนี่ยนั่งได้ด้วยนะว่านั่งด้วย
อะไรนะ
ไม่รู้
อ่ะนั่งลงดีๆนั่งกินดีๆเวลากินข้าวเดี๋ยวเขาจะวันนี้จะกลับไปโน่นไหม
จะไปไหน
กลับไปบ้านถ้ากลับเมื่อไหร่ก็จะไปโลตัสตอนนั้นอ่ะปู่บอก
ได้แล้วบ่
อืม
นี่
เว้าอย่าเพิ่งหัวเว้าพร้อม
ตอน
เดี๋ยวหาผ้าเช็ดตัว
อันนี้มันสิยากต้องทุบไว้ถัด
อืมเดี๋ยวก่อนไปรุ่นเขาเคี่ยวอะไร
รถอย่างนี้
ไก่อร่อยไหม
ได้ก่อนนี่เขา
อ้าว
หมกปลาซิวแซ่บๆกินไหมเป็นเป็นกินไหมปลาซิว
นี่ไงหมูเมื่อคืน
มันเป็นอย่าง
แม่ทอดใหม่
เขาได้ เขา
กินข้าวพร้อม มันจะได้แล่นหันหัน ผู้ใดบ่กินข้าวแล่นบ่หันเด้อ
รู้สึกว่ามันจะเค็มไปนิดนึงนะ
เออ
เนื้อ
เอา เอากูเคยถึงเอาแดงเลยจะใส่นี่เหมือนแดง
อันน้อยๆดิต้องไปเฮ็ด
อืม อืม เอาบ่เนี่ยงำได้บ่มึงเจ้าบ่มึงฟังบ่
หมู
สีขาวๆอ่ะมันเกลือมันเยอะไปหน่อย
ง่ายตัวเฮ็ด ซ่ากันกับเนี่ยคุ้ยเนี่ยหมักเต็ง
อืม กินบวบมันหวาน
แต่ว่าถ้าหนึ่งไส้พักเนี่ยจะเป็นรสชาติอีกแบบหนึ่งหอมเนื้อฟูขึ้นมาเลย
มันปิ้งมันแห้ง
เพิ่นมาเพิ่นสั่งมาจากโคราช
อะไร
เขาอยากจะที่บ้านเขาอยู่บนบ้านเนี่ยอืม
แม่ค่ะ บุญเลย
ลูกค่อยเขาอืมเขาอยาก เฮ็ดปลา แดดจังสี่ก็เฮ็ด ขาย เอาโอสมปลานี่เห็นไหม ตัวนี้น้อยก็เฮ็ดปลาอืมอืมอืมอีหยังอีแดงสี่ ปลาไหนโอปลา อืม ตัวนี้น้อยอีบนไปเอาน้ำไหนสี่มาจะละปลา ให้เอามาเสีย
ถ้ากินข้าวก่อนเดี๋ยวเพิ่มเรียนกินข้าวก่อน
ฟังทั้งนั้นมันสิหักแล้วลำไย
เอาลงเลย
มันจะหน่วยไง
อืมทุกก็เสมอกัน
แมนเนี่ยเห็นบ่ฉันไปเด็ดเอา เด็ดบางมา
อืม ต้องเลือกเด็ดเอา
อืมอืมอืมนี่นั่นคือบ่มาเสีย
เขาก็มาซื้อละ
มันอยู่นี่แล้ว
หืม
พอมาพอมาเบิ่งแล้ว
เขาอ่ะ
เด้อว่ามัน เรามาท่านมา
พออยู่นี่กินข้าวแล้ว อืมเอาข้าวใส่ด้วยนะครับเดี๋ยวพยาธิตัวตืด ใครกินแต่กับ มันจะผอมหัวโตๆ เหมือนเอเลี่ยนเลย
อีดีดมอไหนมสามหรือมห้า
มสี่ครับ
มสามเออไว้สิว่ามสี่มสี่หรือมห้ามสามหรือมห้า
ก็หาเบิ่งชิ้น เนี่ยก็มีเนื้อหมูก็มี อะไร
คิมสาวก็สองปีดีเนาะแม่นบ่
อืม ทีมแล้วก็ แกมบุ๋มรุ่นเดียวกัน ก็แกมบุ๋มเป็นเอี่ยทีม
แต่ทีมคนโตตัวโตมาก คุณเข้าใจว่าอยู่มสี่มห้าแล้ว
ข้าวใช้ข้าวน้ำ ก็กิน ทอดแบบนี้กับ เค เอฟ ซี อันใดแซ่บกว่ากัน
อืมกูถือออก อืม
กูเจ้าถามมาอันนี้กับ เค เอฟ ซี อันไหนแซ่บ
มันก็หูจัก
กินดูดิ
มันก็หูจักว่าของแซ่บของบ่แซ่บ ข้าวเย็นขันเอาใจเป็นเป็น
พี่ดีมเขาชอบแกงเห็ด
ยุ่นเป็นก้อนแล้ว มัน ตักใส่ถ้วยงุ้มไว้มันมามันก็หากินดอกเล็กน้อยเขาอยาก ก็ได้อยากเอามาตักกิน ยังใช้ตักกิน ตักกะลามตำ กินมันเหมือนเรื่องกันมันกินมันเหมือน
ใช่เหรอเพื่อตัวอย่างบอก
กิน
อืมเกี่ยวกัน
หมดหมด
อืมข้างเข้ม เลยเข้ม
กินบ่บางข้าวหลามยาก
จัดไปก่อนเถอะ
ปาดให้
อืม กินข้าวหลามน้ำยาบ่
เอาบ่
เอาขวดท้องเจ้าของมันขี้ไปใส่
เดี๋ยวพูดได้ทำไมมันเกิดอย่างมึงเอาขวดนี่แหละไปด้วย
เอาไงลูก กินแล้วบอก <laughs> จำขวดเจ้าของไว้ตัวนี้ขวดเบอร์นี้สีนี้
มันมีคนไปเก็บเห็ดเลย
เขาเจ้าอยู่ในตู้นี่น้ำเจียว ในตู้ เอาบางข้าวหลาม
เอาบังคาราน้ำแย่บ่ อันนี้มีนมด้วยลูกอันนี้จิ้มนมอ่า เออนั่นแหละมีนมอันนี้มีนมข้างในเอาบ่ เป็นหยัง
ให้มันกินเลย
เขาบอกขายมันไปหาซื้อข้างไหน
นู่นข้าวโพดอยู่นี่สองฝักเอาไปให้
เหมือนซ่อนขายคือ บ้านเขาบ่ขายเหมือนซ่อนขาย
คุณยายบ้าน มาเด้อมาเด้อ
อืม นัว คนหมักเบิงคือกินข้าวโฮมกัน หลานสาวสุดที่รักเล่าว่ามากับหลานชาย
สองดอก
หลานสาวกับหลานชายบ่มา
สองดอก ดอกจังๆว่ามาจากดอกเนี่ย
ดอกจังจัง
ดอกจังๆทั้งสองเลย ดอกจังๆหลานเราสองคนบ่มาจัง
ต้องปล่อย
ร้อยยี่สิบสี่หลอด
ดอก
สลิงกับเข็มเจ้ามีว่าแมนบอก ไม่ใส่สลิง
กี่หลอด
หลอดละสามสิบ
ต้องปล่อยสองดอกมันอยู่น้ำเล่าอยู่เนี่ย
โอ้ยข่อยไปสวยปานิมก็เปิดตัว
หืม มึงเจอ
ทำอะไรอ่ะ
โอ๊ย
กูก็จะไปเยอะเลย
อีอีอยู่สายวะ มันเก็บเงินมือใดนี่เงินเงินในนี่บุญเจ้เห็นเอ้ยจะซื้อเอ้ยจะซื้อ ร้อนอะไรเนี่ย ร้อยยี่พอแล้วร้อยยี่พอแล้ว เอาแค่ยาเอาอะไรมาให้เยอะแยะรวย
สิไปถ่ายรูปอยู่ เอาละ
ตั้งตัวกระโปรงมึงมาสีดมือแรงเด้อ
ตกลงยายว่าเท่าไหร่
มึงมาสีดเดี๋ยวนี้
อะไรโอ้ทำกับข้าวก่อนค่ะ
ยายว่าออกคนละหาร้อย เป็นพันหา
เขาสิว่ามึงสิสีดมือใดก็แล้ว
ลงคอนเทนต์ยังเนี่ย
พอบุญกฐินยายบุญกฐินได้มากล้วยหาร้อยยายจะไปไปให้พันหา
สีดจักเข็มก่อน เดียวนี่สามอย่างที่หำนะ
ก็เป็นชื่อเล่าผู้เดียวเลยเนาะ
อืม แม่เจียมแล้วลูก
จำยาอย่างเดียวหลอดไก่มีต้องมีว่าแมนติบอกนั่นใช่หลายอยู่
อันเงินหาร้อยแล้วว่าเราเอาเงินอยู่กระเป๋าลูกชาย
หลอดมัน กระดูกมันบ่อึด
เงินที่มัน
ฮะ
ตอนมันตายมันค้างอยู่ในกระเป๋า
มา
มาแม่ง
แม่งกิน
มา
มาแล้วกินบักหลาย
ยังว่าสองอย่างใช่ไหม
มันก็ออกไปนี่ปั้นคอลอแคแลอยู่
อ๋อขวดเดียว
อืม
มกน้องใหม่ไหม
มันติดกับเสีย
<laughs> งกน้องใหม่นะ
ฉีดเทียเดียวล่ะมันอยู่ได้สามเดือน
จ้า
มันก็เข้าไป
อะไร
หวานเจี๊ยบเลย บางลำไยเก็บจากต้นใหม่
ไปไปแล้วแรงแล้วงานมือรู้แรงมือใดจังสีดมือใดมือว่าง
เอาคือเงียบแท้ก็บ่เห็นเสียงอยู่ไสดิ
เอามึงก็ว่าเอาแก้วปลาแดกไปให้แม่ยายสีกินจักหน่อย
ๆนี่เดี๋ยวมันเอาแบ่งหางเอาหาง
เอาไป
โอ้ยกินแล้ว
ไอ้แก้
ไปทู
ยาหมา
ปลาแดกเนี่ย บองปลาแดก
ใส่ละมันซื้อมากับ
วางไว้แดงหรืออันที่ปิ้งเอานี่ย้ายปิ้งนี่ไปจำเบิ้งบ่ แต่นี้ปลาแดก
เดี๋ยวบอมไปแดกเอากับคุณกับคุณ
จ้อยพอแล้วไม่ต้องเอาหลาย
ลำไยอยู่นี่เตะ
อืม
อืม
เอาแค่ใบตอง
อืม ปีนหลักเป็นหน่วยไหมมันถูกบ่ทอกันนะ
ว่าให้เพื่อนกินหลาย
แต่หวาน
ต้ม
มิ่ง
เจี๊ยบเลย
บักบวบมุ่น
คือบ่พาไว้รุ่นไปเอาก่อย
คันเอาไปหลายก็กินหลาย
นี่สันใหญ่ๆไปแบกลง
ไปไหม
นี่เราอยากไปเห็นไปถ่ายรูปเฉยๆไปไหมสักวัน
ไอ้มิ่งขับรถ
นั่นนั่น
ไปข้าวเดียว
ก็
ขี้เหร่ซื้อ
ไปขุดเอาบอนบอนบอนแมนผู้เนี่ยเขาว่าอยู่บอนไหน
เจ้า นั่งเอาปลาแดกให้เราไปจำจังน้อยในนี้ก็
มิ่งเป็นผู้ขับพาไป
ขึ้นไปบ่ไกล
พาไปเล่นซื้อๆไหมพาไปเล่นซื้อๆไหมดีอยากเห็นเคยเห็นภูเขาไหม
ต้มบักบวบมุ่นมันถึงถ่ายรูป
อืม
นี่สวย
ไปเอาก้อย
มันก็มันถ่ายอัน
จอมันเป็นตาย้านฮะ
ย่านจังไหน
นี่แหละมันก็ซื้อมาจำให้เราเบิ่งดีๆมัน
มันเป็นผา
อืม
สิแซ่บ
บ่แม่นเพิ่นว่าบ่ได้ขึ้นภู
มองไอ้อีไหมไอ้อีพาไปมองเลย
บ่มันเอาไป
บ่ได้ขึ้นภูเด้ยายอีว่า
บ่ได้ขึ้นคือกันหม้องกระเทียงพาไปก็จอดรถหม้องเอาหม้องก้นเอาเลยแต่ว่ามันเป็นผาสิ
เออ โอ้ย่างขึ้นถ้าถ้าเฮาอยากเห็นเป็นผาเฮาจังซองเบิ่ง
บ่แล้วขี่รถไปนำข้างผาเลยล่ะ
โอ้ยบอกกล้า
เจ้าไหม เจ้าอืม
กระเทียงพาปีนไปตัวทีตัวแดน
เจ้านั่นมันบ่ได้
อืมบอกเลยยัน
เจ้านั่งเอาปลาแดกให้มันนะ
คือว่าบ่ได้เอารถขึ้นภูว่าซั่น
แบ่งแบ่ง
ต้มบักบวบมุ่นละเก็บให้มันจังอย่างนี้
มันเป็นทางขึ้นไปฮอดหม้องก้นเลยเหรอ
มึงว่ากูเอาไว้นี่ละยาเอาเข้าตู้เย็นไว้
บอกมันหักออก เอายายปิ้งแล้วนี่แซ่บอยู่
นั่งเอาเข้าตู้เย็นติดยา
เอาไปสองคนบวกพอแล้ว
เอาไป
คนกินว่าขี้หรอก
กินมะกล้วย
เอาฝาน นั่นออกให้แล้วเนี่ย
พ่อถือไปกิน
อืม
เอาเนี่ย
มื้อเช้านี่หน่วยหนึ่งหวานคัก
เอาฝานออกมันเปียกแข็ง
อืม อันนี้ปลูกเองนี่นี่ เอาเนี่ย
อยู่พุ่นติ
บอ บ้านพี่ติ๊กแล้วบอก